ความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นหลังจากที่ประชุมกกต.มีมติส่งเรื่องการถือหุ้นไอทีวีของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์สสบัญชีรายชื่อและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคก้าวไกลให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าต้องพ้นสมาชิกภาพการเป็นสสหรือไม่รวมทั้งขอให้ศาลพิจารณาสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่สสไว้ก่อนจนกว่าศาลจะมีคำวินิจฉัยออกมา ก่อนหน้านี้กกต.ใช้เวลากว่าสามวันนะครับในการรับฟังและพิจารณาผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงจากคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงของสำนักงานกกต.ก็จะเห็นว่ามีข้อมูลพยานหลักฐานเพียงพอให้เชื่อว่ามีเหตุตามที่มีการยื่นคำร้องจริง นายอิทธิพรบุญประคองประธานกกต.ลงนามในคำร้องและมอบหมายให้เจ้าหน้าที่สำนักงานนำไปยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญทันที ส่วนที่ต้องจับตาก็คือมีรายงานว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้มีการนัดประชุมประจำสัปดาห์ภายในช่วงบ่ายวันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาก็เป็นที่จับตากันมากนะครับว่ากกต.เนี่ยจะส่งคำร้องทันการประชุมของศาลท่านหรือไม่และถ้าหากทันคณะตุลาการศาลจะนำเรื่องมาพิจารณาในวันนี้เลยหรือไม่